คนเดินเข้ามาเป็นเทปยานเข้ามาเลย Where is Kelly Where is Birkin Where is Constance คือแบบ I want to have this
คนที่ตามเอ็ดมานานๆก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเอ็ดก็มีประสบการณ์แย่ๆมาเยอะ บางทีเจอ racism บ้างเจอบ้างเราเดินเข้าไปหัวดำอีดอกไม่ขาย พอหัวทองเดินเข้าไปขายดูหน้าเราเป็นจีนมันไม่ขายมันน่าหมั่นไส้อะและ at the end of the day
มันเป็น first gate เป็น front line ของบริษัท แต่ you แบบ you mistreat ดีไปเลยมึงกูสะใจมากเลยมึงเดินฟ้องหมั่นไส้และคือมันเป็นปัญหาของคนรวยต้องรอพูดง่ายๆเราต้องรออย่างมีสติ แล้วก็มีสติในเวลาเดียวกัน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนอะไรค่ะ เอฟ ซี ตามนั้นค่ะ เติมทำในช่องว่างด้วย คลิปนี้นะคะขอบคุณนะคะ แบรนด์ Scarlet Light ที่ประเทศไทยนะคะ ที่ให้แว่นสายตาสวยๆ เด็กเนิร์ดมานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแว่นอันนี้ตัดที่ร้านพลิปตา หนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ ก็คือร้านของพี่สาวเอ็นเอ็นอยู่ที่ เอ็มเตียคัดเลือกแว่นแบรนด์แว่นที่ผลิตแว่นมาสำหรับ คนใส่แว่นโดยเฉพาะอะคือมันใส่แล้วมันเหมือนแบบไม่ได้ใส่อะไรประมาณนั้นก็ไปทำได้นะคะที่ M Theater พี่เขาน่ารักมาก พี่บีน่ารักมากนะคะ ไปตามร้านพริบตาได้เราจะลง Instagram ที่ร้านให้ดูคลิปเอ่อ birthday unboxing ของเอ็ดแล้วใช่ไหมคะ ก็ ได้กระเป๋าน้อง Birkin Cargo ยี่สิบห้า มานะครับ แล้วตอนเนี้ยแบรนด์ Hermes ก็กำลังดังแต่ดังในแง่ไม่ดีนะ เพราะว่ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกค้าสองคนซึ่งซึ่งเป็นคนอ่าแคลิฟอร์เนียนะที่ประเทศอเมริกาเนาะฟ้องบริษัท Hermes ก็บอกว่าขอ disclaim ก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาของคนที่มีมีอันจะกินปัญหาของคนรวยพูดง่ายๆแล้วก็รวยรวยไม่พอแล้วคือว่างงานด้วยอะไรเงี้ยก็คือฟ้องบริษัทที่ไม่ยอมขายกระเป๋า Birkin ให้กับลูกค้า เพราะว่า pre-spend ไปแล้วเป็นหมื่นยูโรเป็นเป็นหมื่น ยู เอส นะครับ ก็ประมาณ สามสี่ แสนเนาะแต่วันนั้นไปดูคลิปของคุณเอลิกาเกอร์ลีเวิร์คุณเอลิกาบอกว่ายอด ratio ในการได้กระเป๋าของที่อเมริกาตอนนี้ประมาณอยู่ต้อง pre-spend ไปประมาณ สามหมื่น เหรียญถึงจะได้quota bag หนึ่งใบ เราก็เลยแบบว่า doesn't make sense to me ถ้าทำอย่างนั้นคือ เออไปซื้อ resale ดีกว่าไหมถูกกว่าต้องเยอะแล้วไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไม่ต้องมานั่งเล่นเกมแล้วน้องไม่ต้องมานั่งแบบซื้อขยงขยนำเลยนะ ว่าแบบ เออ ไปซื้อ resale เหอะเพราะว่าเสียเวลาชีวิตเสียเวลาทำมาหาแดกเอาเวลาไปทำมาหาแดกดีกว่า ไม่ต้องเอาเวลามานั่งทำแบบเล่น Hermes เกม whatsoever เนาะ ปัญหาก็คือเขา pre-spend ไปและเซลล์ก็บอกว่าเออยังยังไม่พอยังไม่พอยังไม่อย่างที่เอสเคยเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะแฟนคลับในช่องที่ติดตามกันมาแล้วนะจะบอกอยู่แล้วว่าคือที่เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบ อ่า เลยก็ได้นะ Hermes Thailand กฎหมายเมืองไทยเรื่องผู้บริโภคเรื่อง buyer protection อ่ะมันไม่ดี มันก็เลยทำให้ ผู้ประกอบการอ่ะมีมีสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นแบรนด์ Hermes อย่างเงี้ยในเมืองไทยก็จะบอกเลยว่ากระเป๋ายอดไอ้ใบนี้quota bag นะแปดแสนนะล้านหนึ่งอะไรก็คือมันเป็นยอดออกมาเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่เขาพูดจริง ๆ แต่ว่าในยุโรปอะเอ็ดเคยบอก เอฟ ซี ไปต้องหลายหลายครั้งแล้วว่า link linking sale อ่ะมันผิดกฎหมายคือ you ไม่สามารถจะบอกลูกค้าได้ว่า สมมุติว่าเราเข้าแบรนด์ Hermes ไปแล้ว you ต้องบอกว่า you ต้องซื้อนี่นะ you ต้องซื้อหมอน you ต้องซื้อแตด you ต้องซื้อสร้อยคอ you ต้องซื้อแหวน you ต้องซื้อ jewelry in order to get a Birkin or Kelly เราไม่สามารถบอกได้สำหรับคนที่ไม่รู้จักแบรนด์ Hermes ขอเล่าให้ฟังก่อนว่าเขามี Hero Product สองตัวก็คือกระเป๋า Birkin กับ Kelly อีกระเป๋า Birkin ก็คือหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยมี สอง หู Kelly ก็คือเป็นหูเดียวเอสมีทั้งสองใบเพราะเอสอยู่ journey มานานแล้วเอสรู้แล้วว่าเกมเขาประมาณยังไงอะไรยังไง แต่ ที่ในยุโรปมันจะไม่มี ratio ตายตัวอย่างอย่างของ S กับ S เองเงี้ยมันไม่ต้อง one to one มันไม่ต้อง one to one and a half มันไม่ต้องอย่างนั้นอะคือเราอาจจะต้องคือส่วนตัว S นะ S ไม่ซื้ออะไรที่ S ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะคือ S S จะบอกตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ความสามารถทางการเงินของเราจะซื้อได้เฉพาะสิ่งที่เรา consider แล้วว่าเราซื้อมาแล้วเราได้ใช้เราถึงซื้อ เอสจะไม่ซื้ออะไรเพื่อมาเป็นขยะแบบ ซื้อมาเราไม่ได้ใช้เราเราไม่ทำอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเงินเราเราค่อนข้างมีค่าเรายังยังมีภาระยังต้อง support ที่บ้านอยู่ยังต้องดูแลครอบครัวอยู่เราไม่สามารถเอาเงินมาซื้อแบบอะไรที่มันคือทุกชุกสินค้าทุกชิ้นที่เอสซื้อจาก Hermes อะเอสซื้อมาแล้วเอสใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่บางแต่ถามว่า มันอยากได้จนต้องซื้อขนาดนั้นไหมบางทีไม่นะแต่มันต้องซื้อเพราะว่า เหมือนมันก็คือ you จะเดินเข้าไปในร้านไปคุยไปเมาส์กับเซลล์เฉยๆไม่ได้ทุกครั้งที่เดินออกเดินเข้าเดินออกมันต้องมีการเสียเงิน มันต้องมีการใช้จ่ายอยู่แล้ว you จะมาให้เซลล์แบบมา waste of your time คุยเมาส์มอยกับ you แม้ว่าความสัมพันธ์ relationship ของเอสกับกับเซลล์อะค่อนข้างดีครั้งที่เราเดินเข้าร้านเราจะมีการ plan ไปแล้วว่าเราอยากได้อะไรหรือว่า the worst to the worst ต้องซื้ออะไรออกมา ไม่มีที่แบบเดินเข้าไปแล้วแบบ เข้าไปเดินดูเฉยๆ เข้าไปลองแล้วไม่ซื้อออกมาไม่มี เพราะว่า เวลาเอ็ดก็เป็นเงิน เวลาเขาก็เป็นเงินเอ็ด respect เวลาของเซลล์และเอ็ดก็ respect เวลาของตัวเอง เพราะฉะนั้นเอ็ดจะไม่ทำเอ็ดจะ plan plan ก่อนล่วงหน้า เพราะฉะนั้น relationship เอาตัวอย่างนะของเอ็ดกับเซลล์ที่ที่ที่เยอรมันที่อยู่ด้วยกันเนี่ย คือดีมาก คือเอ็ดจะเป็นคนแบบไม่ไม่เคย chasing for the bag ไม่เคยแบบว่ากูต้องได้นะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เคยแบบ ไม่เคยนอยเซลล์พูดง่ายๆไม่เคยคือไม่ทำไม่ทำตัวน่ารำคาญกับเซลล์เพราะรู้ว่าทุกคนยุ่งอ่ะเราก็ยุ่งเขาก็ยุ่ง เราจะมาทำตัวน่ารำคาญทำไมมึงจะเขียนไปทำไมทุกสองสามวันจะไปตื้อทำไมจะถามทำไมทุกครั้งเจอหน้าก็ถามว่า where's my bag where my คือเราเข้าใจนะว่าแบบทุกคนอ่ะเข้าไปอ่ะ ทุกคนก็อยากได้กระเป๋า แต่ว่าบางทีก็เก็บไว้ในใจบ้างนะเราไม่ต้องพูดทุกเรื่องที่เราคิดเข้าใจป่ะคืออันเนี้ยขอแนะนำสำหรับการเล่นเกมที่ดีนะ เราปล่อยให้ให้เขาทำงาน คือเราต้องรอพูดง่ายๆเราต้องรออย่างมีสติ แล้วก็มีสตังค์ <laughs> ในเวลาเดียวกันดังระหว่างรอ you ก็เก็บเงินอ่าเวลาเขา offer กระเป๋ามา you จะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใคร you ก็ต้องแบบ prepare ว่าแบบเออเนี่ยมันต้องมี transaction นะ you ก็ต้องเตรียมตัว ที่ได้วันนี้มามีเพื่อนถามมาเยอะมากมี FC ถามมาหลังมาเยอะมาก เพราะว่าที่ที่เมืองไทยอย่างเงี้ยมี FC คนหนึ่ง inbox มาบอกว่ายอดล้านห้าเราแบบ ยอดล้านห้าปัญญาอ่อนไหมอะถ้ายอดล้านห้ากูไปซื้อข้างนอกเลยดีกว่าไหมกูจะมาซื้อทำไมขยะที่ซื้อมาเราก็ไม่รู้ว่า บางทีเราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้จะซื้อมาเพื่อ เราก็ไปซื้อข้างนอกเลยดีกว่า ข้างนอกราคา resale มันโอเคมันอาจจะ double หรือว่า more than double แต่ว่า at the end of the day you รู้ว่า you ได้อะไร you ไม่ต้องเสียเวลา you เอาเวลาที่ควรที่จะมาเล่นเกมกับ Hermes เนี่ยไปทำมาหาแดกทำให้ชีวิต you ดีขึ้นไปเล่นโยคะ ไปออกกำลังกายทำให้แบบ love yourself ดีกว่าไหมอะ at the end อะเข้าใจไหมกลับไปที่ topic ก็คือ you ต้องไปซื้อของที่คือ Hermes เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่ไลฟ์สไตล์นะเขาเขาขายสินค้าแฟชั่นเขาขาย homeware เขาขายสินค้า beauty คือสินค้าในร้านน่ะมันมีทุกหมวดหมู่เลย ซึ่งเราชอบเราชอบมากเรารู้สึกว่าเออมันดีนะ อย่างเอสอย่างยอดที่จะได้กระเป๋าใบนี้มาบอกเลยว่าไม่ one to one มันน้อยกว่า one to one แน่ๆ น้อยกว่าเยอะด้วย แต่ว่า ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อหลากหลายหมวดหมู่ คือเราเป็นคนอินแบรนด์อยู่แล้วไง เราชอบ homeware Hermes เราชอบ beauty Hermes เราชอบอ่า ready to คือเราชอบทุกอย่างที่เป็นของ Hermes หลาย ๆ อย่างที่เป็นของ Hermes มันก็ ไร้เหตุผลนะ แต่ อ่ะส่วนมาก thank God ที่หลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ของ Hermes เราชอบ มันก็เลยไปด้วยกันได้ พูดง่าย ๆ อะไรเงี้ย แล้วเราซื้อมาเราก็เราก็เออเราก็เลยได้ใช้มันก็เลยมันก็เลยไม่ได้แย่มากของเรา เราก็ซื้อซื้อไปทุกครั้งที่เข้าไปหาก็คือพยายามเข้าไป สองเดือนครั้งอ่ะพูดง่ายๆไม่เข้าทุกเดือนด้วยเข้าสองสองเดือนครั้งแล้วแบบว่าจะถามเซลล์เฉพาะ special occasion ไม่ถามพร่ำเพรื่อว่าแบบอยากได้นู่นให้นี่อยากคือ ไร้สาระอ่ะคือเราเราคือเราไม่ทำตัวให้น่ารำคาญพูดง่ายๆไปทำ retail มาก่อนเรารู้ว่าลูกค้าแบบไหนที่เรารำคาญเราก็อย่าทำตัวอย่างนั้นน่ะเข้าใจปะเราก็จะทำตัวที่แบบเออทำตัวเป็นลูกค้าที่น่ารักเซลล์เรายังชมเลยก่อนที่เซลล์จะไป master leave นะเซลล์เขาบอกว่าเออเนี่ยเขาฉันจะมีเซลล์แนะนำให้สองสามคน you อยากอยู่กับใครเขาบอกว่าเขาอะบอกเพื่อนร่วมงานเขาแล้วนะว่า you เป็นลูกค้าที่ handle ง่าย ไม่รำคาญแล้วก็ไม่น่ารำคาญ แล้วก็ไม่เคยไม่เคยเขาเรียกว่าอะไร chase for the bag อะไม่เคยถามกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เจอหน้าก็ถามกระเป๋า เขาพูดอย่างนี้เลยนะว่าเป็นลูกค้าที่ที่ดูแลง่าย เป็นลูกค้าที่ไม่น่ารำคาญ คือเขาพูดอย่างนี้คือเราสนิทกันระดับนั้นเราอะเราก็บอกว่า เออเราก็เราก็รู้ตัวเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็บอกเขาว่าเราเคยทำ retail มาก่อน เราเข้าใจว่าวันๆมึงยุ่งอีดอกงานหลังบ้านลานล่าบ้านก็ยุ่งอยู่แล้ว มึงจะแบบทุกคนเดินเข้ามาเป็นเทปยานเข้ามาเลย where is Kelly where is Birkin where is Constance คือแบบ I want to have this เอ่อ e-tube เอ่อ no go on go คือทุกคนมาพูดพูดเหมือนแผ่นเสียงตกล่องเหมือนกันเข้าใจบ้างถ้า you เป็น sales you รำคาญไหมก็ต้องรำคาญมันก็ธรรมดา logic มัน thinking ง่ายๆ กลับไปที่ topic ลูกค้าสองคนนี้ก็คือเราไม่รู้หรอกนะว่า personality ของลูกค้าเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ก็คือเขาซื้อของไปเยอะประเด็นจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ควรจะได้ reward ใช่ไหมแต่เซลล์ก็ยังบอกว่าอ่า you ยังทำยอดไม่พอ อันเนี้ยมันคือมันคือมันคือ point ที่เขาเอาไปฟ้อง บริษัท Hermes ว่า เฮ้ย เรื่อง linking item เนี่ยมัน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 ผิดกฎหมายอยู่แล้วว่า you cannot force somebody to buy something in order to get other thing จริงๆ มันมันมีหลายแบรนด์ทำนะ แบรนด์นาฬิกาก็ทำ
เอ่อขึ้นต้นด้วยตัว R ตัวอะไรนะ ตัว P ตัว A หลาย ๆ แบรนด์ที่เป็น Luxury ทำหมด
แต่ว่าเขาอาจจะทำแบบมีมี transparency แล้วก็มีมีเขาเรียกมี formula ที่ชัดเจน อย่างของ Hermes เนี้ยคือทุกอย่างมันดูลึกลับหมดเลย อย่างอย่างใบเนี้ยอย่างที่บอกนะ ถ้าเป็นเมืองไทย อ่ะ เอฟ ซี บอกว่ายอดล้านห้าแต่คือที่เนี้ยมันมันไม่มีอะไรตายตัวเลยเอสอะพยายามถามเซลล์นะ จริงๆ อยากจะปิดดีลให้เร็วกว่านี้ด้วยเอสถามเซลล์เลยว่าถามตรงๆเลยคือมันสนิทกันขนาดนั้นจนบอกว่ามีอะไร ที่ฉันต้อง fulfill in order คือเราก็อยากทำงานร่วมกับเขา เราก็อยากทำให้เขาแบบขายกระเป๋ากับเราได้อย่างสบายใจ เข้าใจป่ะเขาจะได้ไม่ต้องหลุดนะเราถามถามตรงๆเลยว่า ฉันต้องทำอะไรเพื่อให้ได้กระเป๋าใบนี้หรือเปล่า เธอบอกฉันมานะสกระซิบบอกมาได้ แต่เขาเป็นคนที่มี integrity สูง คือนางก็บอกว่าไม่ไม่เธอโอเคเลย ฉันเห็นเธอแบบไปไปไปเมืองนู้นไปแฮมบวร์กไปดุสเซลดอร์ฟเธอก็ไปซื้ออย่างเล็กน้อยคือแบบของของที่จะซื้อมัน reflect Hermes Lover Lifestyle จริงๆ เขาเลยบอกว่ามัน is okay มากๆ ไม่เป็นไร you just wait อะไรเงี้ย คือเขาเขาน่ารักมาก คือเอสก็ open กับเขา เขาก็ open กับเอสคือทุกคนก็คือทำงานร่วมกันอะคือมันมันไม่ได้อยู่ที่เซลล์เว้ย มันอยู่ที่เราด้วย บางทีลูกค้าก็ทำตัวน่ารำคาญ เข้าใจป่ะ กูก็ไม่อยากให้ป่ะ ถ้าเราเป็นคนขาย อันนี้พูดตรงๆอะไรเงี้ย
คือเอสอะเคยอยู่ที่อเมริกามานะครับ แล้วที่อเมริกาอย่างเงี้ยมันมีหลาย ๆ เรื่องการฟ้องร้องที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันมันมันเป็นไปได้เยอะมาก เช่นกรณีหนึ่งที่แบบเป็นข่าวดังมากที่แบบลูกค้าของแมคโดนัลล์เงี้ยซื้อกาแฟเหล้ากาแฟไปหนีบไว้ตรงหว่างขา และกาแฟมันหกแล้วไปลวกโดนอวัยวะเพศของนางอะไรเงี้ยแล้วนางไปฟ้องแมคโดนัลล์คือรวยตายไปเลยอะไรเงี้ยทำให้หลังจากนั้นแมคโดนัลล์หรือว่าร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่มต้องมีอุณหภูมิในการต้มน้ำอ่ะให้แบบไม่เกินกี่องศาเซลเซียสหรือองศาฟาเรนไฮต์อะไร whatsoever คือมันมันเป็นการหลาย ๆ หลาย ๆ การฟ้องร้องมันงี่เง่ามากแต่มันเกิดขึ้นได้ในประเทศอเมริกา
รู้รู้สึกว่าเขาจะฟ้องสองข้อกล่าวหาก็คืออ่า linking sale กับเรื่อง monopoly business ก็คือการผูกขาดเรื่องการขายสินค้า luxury ก็คือไอตัว Birkin กับ Kelly เงี้ย แต่เอ็ดว่าเรื่องเรื่อง monopoly เนี่ยน่าจะปัดตกไปเพราะว่ามันมีตั้งหลายแบรนด์ที่เขาขายกระเป๋าที่มันเป็นรุ่น Hero Product Chanel เขาจะมี Hero Product ของเขา ซึ่งเอ็ดมองว่าไอไอข้อกล่าวหาทั้งสองกล่าวหานี้นะ ถ้าลูกขุนเรียกเรียกเซลล์เรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกค้า Hermes หลายๆคนมา investigate นะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ก็สนุกนะ คือจริงๆมองแล้วอ่ะมันมันมีทั้ง pro and con คนที่อยากได้กระเป๋า คนที่ยังไม่เคยมีกระเป๋า quota bag Birkin Kelly อย่างเงี้ยที่กำลังอยากได้มากๆ ก็จะแบบว่า อุ๊ย ดีไปเลยมึงกูสะใจมากเลยมึงโดนฟ้องหมั่นไส้และอีเซลเพราะอีเซลอ่ะคือมันเป็นปัญหาของคนรวยจริงๆ เพราะคนรวยส่วนมากก็จะ คนที่มีตังค์ส่วนมากจะ treat คนที่ด้อยกว่าไม่ค่อยน่ารัก แต่ว่า you ทำได้กับทุกคนยกเว้นเซลล์ Hermes เซลล์ Hermes ดูเข้าไปคือเซลล์ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ส่วนมากนะ ส่วนมากเซลล์ Hermes ก็จะมีพฤติกรรมไม่น่ารักหลายคน บางคนที่เอ็ดเคยไปเจอคนที่ตามเอ็ดมานานๆก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเอ็ดก็มีประสบการณ์แย่ๆมาเยอะ บางทีเจอ racism บ้างเจอบ้างเราเดินเข้าไปหัวดำอีดอกไม่ขาย พอหัวทองเดินเข้าไปขายดูหน้าเราเป็นจีนมันไม่ขายมันน่าหมั่นไส้อะและ at the end of the day คือ you เป็น you เป็นพนักงานบริษัทเป็น first gate เป็น front line ของบริษัท แต่ you แบบ you mistreat people อะลูกค้าที่เดินเข้าไปในร้านทุกคนอะถ้าเขามั่นหน้าที่กล้าจะเดินเข้าไปในร้านแล้วเขามีเงินในกระเป๋าที่จะจ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ควรแบบ treat หรือว่าหรือว่าตัดสินคนจากการแต่งตัว หรือว่าจากรูปร่างหน้าตาจากสีผิวจาก skin tone อ่า languages whatever คือแบบ you ควรจะดูแลลูกค้าคือแบบถ้ามันมันเป็น turn ของ you you อย่างที่เอ็ดบอกนะเอ็ดเคยทำ retail มาลูกดูแบบงงงงงงเราเข้าไปช่วยเราก็จะคือเราเรารู้สึกว่าประสบการณ์ของเราอ่ะมันมันสอนเราให้เราพยายามไม่จัดคนมากๆจากการแต่งตัว เพราะว่าบางทีคนที่เดินมาแบบโอ้โห เราดูเขาดูไม่แต่งตัวเขาดูแต่งตัวแบบเบามากแบบ basic มาก แต่ซื้อแบบจนเราตกใจอ่ะซึ่งเอ่อมันเกิดขึ้นหลายครั้งมากในในประสบการณ์ใน journey ในตอนที่เราเคยเป็นเซลล์อะเราเข้ามาเราซื้อตกใจกับคนที่แต่งตัวมาจัดเต็มคือเรื่องเยอะออกไปไม่ซื้อเลย ก็มีแต่ประเด็นมันไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะจำจำเป็นต้องซื้อหรือไม่ต้องต้องซื้อนะสำหรับเราถ้าเราเป็นเซลล์นะ เรารู้สึกว่าเข้ามาแล้วทำให้journey ในการทำงานของเราไม่น่าเบื่อเราพอใจแล้ว เพราะเรารู้สึกว่างาน retail บางทีแม่งน่าเบื่อมาก บางทีถ้าไม่มีลูกค้ากูแบบเวลาเมื่อไหร่มันไม่มันไม่ผ่านอ่ะมันไม่ผ่านไปสักที ถ้าลูกค้าเยอะๆแบบแป๊บเดียวแปดชั่วโมงจบอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเราก็เลยแบบจริง ๆ เข้ามาเลยเข้ามาลองเข้ามาลองจน you พอใจ you ซื้อไม่ซื้อ ไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะมีพวกที่เป็น time waster เหมือนกันนะ ที่เข้ามาแล้วลอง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 เป็นสิบยี่สิบอย่าง ใช้เราวิ่งไปวิ่งมาเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่อีดอก ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมันก็มีลูกค้าแบบคือคนมันมีหลายประเทศแต่แต่ใด ๆ คือ ลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาในร้านเรา willing ที่จะ welcome เพราะเรารู้สึกว่ามันดีกว่าเราที่เราไม่มีงานทำเพราะเราไม่มีงานทำเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมาก แต่ว่าโอเคเราเราไม่เคยเป็นเซลล์ Hermes ไงเราก็เราก็เราแต่เราพยายามจะเอาขาเราอะไปใส่ในรองเท้าเขานะว่า เฮ้ย ถ้าเดินเข้ามาแม่งร้อยคนมึง เก้าสิบเก้า คนมึงถามแล้ว Kelly Birkin where's Kelly Birkin I want to have Kelly Birkin เราก็เลยแบบ เราคงแบบ กรอกตาเหมือนกันนะว่าแบบอีดอกมันจะอะไรนักหนา
เนี้ย
ลูกค้าสองคนนี้ก็เลยไปฟ้องบริษัทเอ็ดว่าที่เขาไปฟ้องนะ ประเด็นหลักๆ คือเรื่องเรื่อง favorite อย่างวันนั้นคุณอีริก้าพูดถึงว่าเออเซลล์ Hermes มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะคือคนอ่ะมันเป็นองค์กรใหญ่เนาะคนมันก็มีทุกรูปแบบ มันก็มีคนดีคนเลว มันก็มีคนที่รับสินบนก็มีอันเนี้ยอันเนี้ย for sure เพราะว่าเราเคยอ่านหนังสือ Taking the Birkin Home อย่างเงี้ยอย่างเซลล์ในประเทศเนี่ย Southern Europe เงี้ย รับสินบนเซลล์ในเอ่อเขาเรียกอะไรนะ มันมีมันมีช่วงหนึ่ง Hermes ที่ประเทศ ตุรกี เหมือน change พนักงานทั้งทีมทั้งสาขาเลย เพราะว่าไม่เคยขายกระเป๋า quota bag ให้ลูกค้าในร้านเลย แต่เหมือนเอาออกไปขายกันเองในนอกร้านอะไรเงี้ย ซึ่งมีมันก็มีความเหี้ยแต่ความเหี้ยเนี้ยมันมันบังเกิดขึ้นเพราะอะไร คือองค์กรมันไม่มี transparency ไงว่าแบบ เฮ้ย ลูกค้ามันต้องแบบติดติดติดต้องเป็น record มันต้องเป็นแบบ transparency record เลยว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ in order ที่จะ get อย่างนี้ มันอยู่ที่คนเลย มันอยู่ที่คนสองคนแต่จริงๆมันมันไม่ได้อยู่ที่เซลล์กับอย่างเดียว มันไม่ได้อยู่ที่ manager อย่างเดียว มันอยู่ที่ลูกค้าด้วย บางทีถ้าลูกค้าทำตัวน่ารักทำยอด เคมีตรงกับเซลล์เอ็ดว่าอันเนี้ยมันจะทำให้อยู่ได้กระเป๋าง่าย เราก็ไม่รู้ประวัติอีอีสองคนอีลูกค้าสองคนที่ไปฟ้องฟ้องบริษัท อันนี้เรามองในแง่ของของคนนอกที่มองที่มองไปนะ ไม่มีอคตินะ ว่าอีลูกค้าอาจจะนอยมากก็ได้ใครไปเคยดู ช่องหนึ่งอะเรื่องอะไรวะ Mail on Purse Freak ที่เขาเป็นที่เขาเคยมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Hermes ที่เขาบอกว่า เออทำไมฉันใช้ไป spend ไปสองสองหมื่นสามหมื่น Australian dollar ทำไมฉันถึงไม่ได้กระเป๋า แล้วก็แบบไปบอกว่าฉันป่วยเป็นคือแบบเธอเขามาเดล เซลมาเพื่อทำงานแล้วก็กลับบ้านมานั่งรับฟังเขาไม่ได้เป็น psychologist เขาไม่ได้เป็น therapist มานั่งแบบ ฟังปัญหามึงเข้าใจป่ะปัญหามึงเก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ที่ตัวมึง มึงจะไปพูดทำไม ถ้ามันสนิทกันแล้วแบบระบายกันได้ from time to time อีกเรื่องหนึ่งถ้าเขาถามก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เขาไม่ถามก็ไม่ต้องเสือกไปบอก มันเป็นเรื่องส่วนตัวเข้าใจป่ะจริง ๆ เราก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องของคนอื่นมากอะไรเงี้ยคือแบบ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือถ้าแบบ personality อย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่มีการติดต่อถามสั่งซื้อของ แต่ก็จะมีถามตลอดว่ากระเป๋าล่ะ แล้วฉันจะอยากได้กระเป๋านี้ ฉันจะอยากได้กระเป๋าพรุ่งนี้ ถ้าเป็น you you รำคาญถ้า you เป็นเซลล์ you จะรำคาญไหมเราก็รำคาญเราก็เข้าใจเราก็บอกเออถ้าเป็นลูกค้าอย่างนี้กูก็ไม่เอาอะไรเงี้ยเข้าใจเราก็ดูทั้งสองทางแต่มันก็จะมีเสียงจาก จาก Hermes Lover สองฝ่ายนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นด้วย เพราะว่าอีเซล คือเซลเซลที่มีความเหี้ยก็เยอะ คือเอสเจอมาก็เยอะที่เคยเล่าในช่องก็เยอะ และเซลที่ เอฟ ซี เล่ามาความเหี้ยของเซลก็เยอะมาก คือมันมันจะมีทั้งดีและไม่ดีแต่เซลที่เราที่เจอ lately ก็คือน่ารักน่ารักก็เยอะ ดีๆ ก็เยอะเราถึงไม่อยากจัดมันอยู่ที่ตัวมันอยู่ที่สันดานของแต่ละคน มันอยู่ที่ปัจเจกเลย เราไม่อยากจัดเรื่องพวกนี้เออ แต่เราก็เรามีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดี แต่ ถ้า ลูกขุนเขาพิจารณาว่า Hermes ผิดจริงสำหรับเรานะสำหรับ Hermes Collector Hermes Lover คนที่ invest เงินไปกับกระเป๋า Hermes เยอะมาก เรารู้สึกว่าเราก็สั่นๆอยู่นะ เพราะว่าถ้าถ้า it happen ถ้าตลาดการซื้อ Birkin Kelly อย่างเงี้ยมันเสรีอย่างอย่างที่เขาอยากให้เป็นจริงๆอะ you มันก็ไม่สนุกนะ เราก็ไม่อยากได้ เอาจริงๆป่ะเอาจริงๆ เพราะว่าคนส่วนมากคนคนที่มีกระตังที่เข้าไปซื้อ Hermes ส่วนมากคือ มึงซื้อทุกอย่างได้ในโลกเนี้ย มึงเอาเงินฟาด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 ซื้อได้ทุกอย่าง แต่มึงทำอย่างนี้กับแบรนด์ Hermes ไม่ได้ไง อีคนพวกนี้ก็เลยเหมือนอันนี้เราคิดจากตรรกะความคิดของเราเองนะ เรา analyze ของเราเอง ก็เลยอยากเดินเข้าไปในร้านเพื่อให้เซลล์ Hermes อะเอาแส้ฟาดมันแบบฟับฟับฟับคนพวกนี้มันมันมันมีความจิตจิตอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ในชีวิตจริงคือเหมือนชี้นิ้วสั่งคนอื่นไงแต่ว่า you เข้าร้าน Hermes you จะ you จะโดนเซลล์ชี้นิ้วสั่งอยู่เยอะ you ทำอย่างนี้ you ต้องซื้อนี้ you นี้เข้าใจปะเออมันมันเป็น logic ดีเราเข้าใจ แต่ ก็ต้องถามกลับไปสำหรับ Hermes Lover นะว่า you อยากให้มันออกมาเป็นรูปแบบไหนล่ะ ถ้าถ้าแบบการค้าทุกคนทุกคนเดินเข้าไปสามารถซื้อ Kelly Birkin คองซองได้จริงๆ you อยากให้มันเป็นอย่างนั้นหรอ มันก็ไม่สนุกสิ There's no fun, no investment anymore. ถ้าตลาดมันเสรีขนาดนั้น เราว่าการลงทุนของ Hermes ก็คือปุ๊บเลยนะตุ๊บแบบคือทุกวันนี้ก็ตุ๊บอยู่แล้ว ก็จะตุ๊บลงไปอีกเข้าใจป่ะก็คือจะแบบจะ demolish ทุกอย่างที่ที่ you สะสมไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ journey ที่ you สร้างมาทุกอย่างมันก็จะพังหมดเลยนะ เพราะว่าแบบ ก็ทุกคนมีเงินก็เดินเข้าไปก็ซื้อได้อะเข้าใจปะมันก็ไม่สำหรับเรา as a Hermes lover เราสะใจที่มันโดนฟ้อง แต่เราไม่อยากให้มัน happen แต่เราไม่รู้ว่า what is your thought อันนี้อันนี้คือเปิดนะไม่มันไม่มีอะไรถูกไม่ผิดนะ ทุกคนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็ความเห็นก็ไม่ตรงกันเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยแต่สำหรับเราเราก็เราก็ว่ามันสนุกดีมันก็ mystery เราก็ว่าเราก็เล่นเกมเป็นในระดับหนึ่งเราก็รู้สึกว่าสำหรับเรามันมัน challenging เรายังสนุก เอฟ ซี มีความคิดเห็นว่ายังไง อยากให้อยากให้เขาโดนฟ้องและอยากให้ Hermes ในอนาคตมันมีการที่แบบทุกคนเดินเข้าไปซื้อได้ ถ้าทุกคนเดินขึ้นเข้าไปซื้อได้จริง ๆ ทุกวันเนี้ยพารากอนเอมบ s ซีอยู่เดินมาเนี่ยคนเดินมา สิบ คน Hermes สองใบ เข้าใจป่ะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะมันจะเป็นยังไง เข้าใจไหมเออ you คิดอย่างนี้ดีกว่า มี เอฟ ซี คนหนึ่งซื้อกระเป๋าหนัง exotic ทำยอดเป็นล้านที่เมืองไทย แล้วสีของหนังกระเป๋าอะมันมันเจ๊งมาตั้งแต่ตอนที่น้องเขารับมาแล้ว แล้วไปเคลมที่ประเทศไทย ประเทศไทยก็คือไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เอ็ดก็เลยแนะนำน้องเขาว่าให้มาที่สาขาใหญ่ ถ้ามาเที่ยวอยู่แล้วก็เอามา เพราะว่า customer service ของ Hermes ที่สาขาใหญ่ดีมาก เพราะเอ็ดเคยไปมาสองครั้งเลยรู้สึกว่า after sale เขาดีจริงๆ เอ็ดก็เคยบอกหลาย ๆ ครั้งแล้วนะสำหรับคนที่ทำอาชีพเซลล์อะลูกค้าที่เดินเข้ามาซื้อของคุณอะตอนที่เขามีเงินเขาทำยอดยอดคุณได้คอมมิชชั่นอยู่ได้เงินไปจุนเจือครอบครัว ตอนที่เขามีปัญหาเขาเดินกลับมา เราปัดความรับผิดชอบไม่ไปช่วยเขา you เสียเขาไปเลยทั้งชีวิตนะ อืม ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ยาวแล้ว ก็ใครชอบวิดีโอนี้เป็นกำลังใจขอ Super Thanks ให้เอ็ดดี้ข้างล่างด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปตาม ไอ จี ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย